ถ้าพูดถึงหล่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ หล่อลื่น อืม ก็น่าจะมีแต่น้ำมัน แต่ลืมไปหรือเปล่า จาระบีก็ช่วยหล่อลื่นนะ จาระบีถือเป็นสารที่ช่วยหล่อลื่นจุดเสียดสีต่างๆ ที่น้ำมันหล่อลื่นปกติเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นชุดเชื่อมต่อช่วงล่าง ลูกปืน ลูกหมากปีกนก ชุดเพลาขับเคลื่อน รวมไปถึงแชสซีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจาระบีจะทนต่อแรงเสียดสีได้ดี และมีประสิทธิภาพทั้งในที่อุณหภูมิต่ำและสูง แต่หากพี่ๆใช้งานรถบรรทุกอย่างสมบุกสมบันเป็นเวลานานแล้วแล้วก็จาระบีก็อาจจะเสื่อมคุณภาพได้เช่นกันค่ะ วันนี้แจนจะพาพี่ๆไปดูวิธีการตรวจเช็ค และการอัดจาระบีในส่วนต่างๆของรถบรรทุกกันค่ะ ในคู่มือการใช้รถ Isuzu King of Trucks ทุกรุ่น จะระบุตำแหน่งในการอัดจาระบีในส่วนต่างๆของรถ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามรุ่นและขนาดของรถดังภาพตัวอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนการแห้งของจาระบีนั้นเกิดได้จากความร้อนในการเสียดสีของชิ้นส่วนต่างๆ รวมไปถึงการบรรทุกของหนัก ใช้งานหนัก หรือวิ่งในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นหนักๆ อือหือ ขับขนาดนี้จาระบีแห้งชัวร์ ดังนั้นหมั่นตรวจเช็คและอัดจาระบีใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้ชิ้นส่วนต่างๆของรถ กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ส่วนรอบของการอัดจาระบีสำหรับรถบรรทุกที่มีการใช้งานปกติ จะอยู่ที่ทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตร หรือ หก เดือน แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน แต่หากเป็นรถบรรทุกที่มีการใช้งานอย่างสมบุกสมบัน อย่างรถผสมปูน รอบของการอัดจาระบีก็จะถี่ขึ้นเป็นทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ แต่ถ้าพี่ๆ กลัวว่าจะไม่มีอุปกรณ์ไว้อัดจาระบี ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะในรถบรรทุก Isuzu King of Trucks ทุกรุ่น มีตัวปั๊มอัดจาระบีมาให้ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรถอยู่แล้วค่ะ เปิดดูในกล่องเครื่องมือประจำรถได้เลย นี่ไง และที่สำคัญ พี่ๆ ควรใช้จาระบีให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในคู่มือด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าลืมหมั่นตรวจสอบเช็คสภาพรถ และอัดจาระบีตามระยะที่กำหนด เพื่อช่วยให้ชิ้นส่วนต่างๆของรถบรรทุกทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังช่วยยืดอายุการใช้งานรถของเราได้อีกด้วยค่ะ ก่อนจบคลิป ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แจนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเลือกใช้จาระบีคุณภาพดีๆจากตรีเพชรนะคะ